คุณผู้ชมครับมันขนาดไหนครับสองคู่ที่ผ่านมานะครับน็อกเอาท์ทั้งสองคู่คุณผู้ชมยังอยู่กับ muaythai Battle ศึกค่ายชนค่ายนะครับถ่ายทอดสดทางช่องแปดเข้มทุกเรื่องราวสุดทุกอารมณ์ณ max muaythai สเตเดียม pattaya นะครับต้องบอกว่ามันจริงๆ
มันจริงๆครับเรียกได้ว่าสองคู่แรกก็น็อกเลยนะฮะ
ใช่แล้วครับสองแต้มครับของมุมน้ำเงินนะครับแกนไทย boxing ยิมนำไปแล้วครับและนี่คือคู่ที่สามเราจะไปทำความรู้จักกับนักชกในมุมน้ำเงินนะครับพิกัดห้าสิบห้ากิโลกรัมนักชกจากท่าแพจังหวัดสตูลมวยหนุ่มวัยยี่สิบปีอาวุธครบเครื่องปั้มตีดุดันสถิติการชกชนะสามสิบสี่ fight เสมอหนึ่งแพ้สิบ
And the warrior tonight represent twenty years old. He has professional record of thirty-four wins and ten losses.
ขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมน้ำเงินจากสตูลนักชกที่มีรอยยิ้มน่ากลัวยิ้มพิฆาตแกนไทย boxing ยิม
Uh, ladies and gentlemen, he comes from Tha Phae Satun. Please welcome in the blue corner ยิ้มพิฆาตแกนไทย Boxing Gym.
และยิ้มพิฆาตจะต้องเจอคู่ชกของเขาในมุมแดงครับนักชกจากอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมอายุยี่สิบสองปีมวยจังหวะฝีมืออาวุธหลากหลายสถิติการชกหกสิบสาม fight ชนะห้าสิบเอ็ดเสมอสามแพ้เก้า
And his opponent in the red corner represent twenty-two years old. He had a professional record of fifty-one wins and nine losses.
ขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมแดงจากนครพนม หาญนทีรองสมัครอบจ.อุดรธานี
And ladies and gentlemen, he comes from นครพนม Please welcome หานาทีรองสมัครอบจอุดรธานี
เอาละครับต้องบอกว่าไม่ใช่งานง่ายของรองสมัครองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีแล้วล่ะครับเพราะตอนนี้โดนนำไปศูนย์ต่อสองแล้วครับ แกรนด์ไทย boxing นั้นคว้า สองแต้มไปสองคู่
โดยการเอาชนะน็อกรวดด้วยนะครับนี่แหละครับอย่างที่บอกครับหมัดมวยเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับทำมาดีๆเจอซัดโป้งเดียวลงไปนอนกองกับพื้นเลยครับ
โอ้โห อ่า เอาละครับมาถึงคู่ที่สามครับหานาทีรองสมัคร องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีห้าสิบห้ากิโลกรัมครับจะเจอกับยิ้มพิฆาตแกลนไทย boxing ยิมอีกหนึ่งแต้มจะไปอยู่ฝั่งไหน
เอาละครับมาแต่อีกหนึ่งแต้มกันบ้างครับนายวรวุฒินุ้ยคำครับหรือว่ายิ้มสยามแกนไทย boxing ยิมครับจากอำเภอ ท่าแพจังหวัดสตูลครับอายุยี่สิบปีครับ พกส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรมาครับส่วนทางด้านนักชกมุมแดงครับหานาทีครับนายนาทีธนฤทธิ์ครับจากอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมอายุยี่สิบสองปีมาใกล้เคียงครับส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร วันนี้ต้องบอกว่ารูปร่างเนี่ยนักชกจากแกนไทย boxing ยิมเนี่ยค่อนข้างที่จะ รูปร่างเนี่ยเท่าๆกันนะครับมาเล็ก
อ่า
แต่ว่าหมัดหนักจริงๆครับ
โอ้โห รูปร่างต้องบอกว่าไม่ใช่อุปสรรคนะครับแม้ว่าจะเสียเปรียบแต่ บนเวทีนั้นน้ำหนักตัวเท่ากันนะครับ
และที่สำคัญวัดกันที่อาวุธครับนี่แหละครับคือ muaythai ครับศิลปะประจำชาติของเราครับ
อ่า วัดกันที่อาวุธแล้วก็วัดกันที่หัวใจวัดกันที่ศิลปะแม่ไม้ muaythai และการฝึกฝนพร้อมทั้งการยืนระยะนะครับ กรรมการผู้ว่าบนเวทีครับเป็นกรรมการ ณัฐวุฒิสุขะนะครับส่วนให้คะแนนนั้นมียอดยิ่งเกษรมาลาสันธยาภัยอนันต์และก็ใจดีรูปบางปะไส้ครับ โอ้โหขึ้นไปถอดมงคลเองเลยครับ
นี่แหละครับคุณนพคุณตรีถูกแบบครับ หัวหน้าค่ายแกนไทย boxing ยิมฮะ โอ้โหสบายสบายครับตอนนี้ต้องบอกว่านำไปแล้วสองต่อศูนย์ครับ
โอ้ เอาละครับสองคนที่ถอดมงคลนั้นยังไม่เป็นผลเลยเปลี่ยนมาเอาเป็นยอด muaythai รุ่นเล็กครับบอนไซหมากันหรือว่าบอนไซหมาภัยนะครับ เด็ดดวงปอพงสว่างขึ้นถอดมงคลเลย วันนี้คน <laughs> ต้องบอกว่าชุดใหญ่แต่ชุดใหญ่แล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็รู้ครับ
ในอดีตนี่ต้องบอกว่าเบอร์ต้นๆของประเทศเลยครับในรุ่นพิกัดเล็กๆครับ
อ่ะ ครับนี่แหละครับต้นตำรับ เจาะยางขว้างกระจกของแท้ของจริงครับ
เคาะเป็นล่นครับ
อ่า
มาแต่นักชกในสังกัดที่วันนี้เดินทางมาเชียร์เนี่ยล่วงไปแล้วสองนะครับเดี๋ยวดูครับคู่นี้
อ่า
ไล่คาถาขึ้นไปแล้วครับสำหรับทางด้านหานาทีเกี่ยวได้คืนด้วยขวาครับยิ้มพิฆาต
เป็นฝ่ายเดินเข้าหาอีกแล้วครับแกรนไทย boxing ขวางไว้ครับ
คู่นี้ห้าสิบห้ากิโลกรัมนะครับ โอ้โหเล็กกว่าพอสมควรเลยครับยิ้มสยาม โดนแข้งซ้ายเข้าไปครับขยับเดินต้อน
พยายามจะจ่อล่างเหมือนกันครับหานาที ยิ้มสยามเบียดแน่ นี่ครับ
จังหวะถีบและเจาะล่างครับ
เบียด
ยังเป็นยิ้มสยามโอ้โหพอช้าที่แกตอดเล็กตอดน้อยครับหานาที
เอาละครับขวาต่อขวาครับ มา วงในพยายามไล่แขนสู้ครับกรรมการแยกออกมา
อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้ครับสามคู่สี่แต้มนะครับ
โอ้โห
ไล่แขนลูดมาเสียบ แยกมากลางเวทีครับ ยิ้มยิ้มพิฆาตดีดซ้ายโอ้โหกำปั้นขวา
ไม่ถ้าคู่นี้ยิ้มพิฆาตชนะนะครับจะขึ้นแท่นเลยครับ
เอาเลยครับ นี่
โอ้ย
ครับโอ้ย ผมจะนึกถึงท่าม้าดีดกะโหลกเลยครับ
อ้าว หลอกจะออกจะต่อยหมัดนะครับแล้วก็หวดด้วยแข้งขวาครับหานาที
นี่ครับเสียบขวาไล่แขนตี ยกแรกนี่ไม่มีการดูชั้นดูเชิงครับใส่กันเลยครับ
ดูก็ว่าความยาวความใหญ่ของหานาทีนั้นจะสร้างอุปสรรคให้กับทางฝั่งของยิ้มพิฆาตได้หรือเปล่าเกี่ยวแล้วคืนด้วยซ้ายเหมือนกันครับ
นี่ครับ เอาอีกแล้วครับ ยังไม่สมบูรณ์แบบครับม้าดีดกะโหลกของทางด้านหานาที
อ้าว ยับมามีหมัด
พอช้านี่กรรมการเตือนเลยครับดีครับแบบนี้เพื่อความสนุกครับ โอ้โห พยายามจะไล่แขนกดแขนครับ
วงใน ลูกอย่างนี้เนี่ยเป็นลูกเก่งของแสนชัย พีเคแสนชัย muaythai ยิมครับกดแขนคู่ต่อสู้ไว้ครับ
เช่นเดียวกับลูกม้าดีดกะโหลกนั่นแหละครับ
โอ้ย
โอ้โหจังหวะแลกหมัดเจาะยางอีกแล้วครับ ขยันครับหานาที
อ้าวลูกศิษย์ของเด็ดดวงปอพงสว่างต้องมีลูกเจาะยางผ้ากระจก ไม่งั้นไม่ใช่ของจริงของแท้แน่นอน
แม่ไม่งั้นไม่ใช่สิทธิ์ของลูกพี่ครับ อาศัยตอดเล็กตอดน้อยครับ
โอ้ย
แล้วงัดศอกซ้ายนี่ครับโอ้โหต่อยหมัดรัวมาเลยครับ
พยายามจะสวนด้วยศอกเหมือนกันครับยิ้มพิฆาต
ค่อนข้างที่จะลำบากครับเล็กกว่า หมดยกแรกครับไปพลักกันคู่เดียว อะไรครับพาท่านผู้ชมกลับเข้าสู่เวที Max Stadium pattaya อีกครั้งครับคู่ที่สามของรายการพิกัดห้าสิบห้ากิโลกรัมครับหานาทีรองสมัครอบจ.อุดรธานีกับยิ้มพิฆาตแกรนด์ไทย boxing ยิมครับ
ตอนนี้แกรนด์ไทย boxing ยิมนั้นนำอยู่สองต่อศูนย์นะครับสองคู่ที่ผ่านมานั้นเป็นคะแนนของแกรนด์ไทย boxing ครับมาดูคู่นี้ครับ ทางฝั่งของรองสมัครองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีจะ แก้ตัวได้หรือเปล่าครับแล้วดูครับ
นี่
กึ่งกึ่งม้าดีดกะโหลกนะครับ
เป็นลูกลักไก่ครับโอ้โหนี่ฮะ สามสี่หมัดเลยครับค่อนข้างจะเน้นครับสำหรับ ค่ายมวยรองสมัครอบจ.อุดรธานีครับพลาดไม่ได้แล้วนะครับ
ถ้าเกิดพลาดคู่นี้มีสิทธิ์อย่างเดียวก็แค่ตีเสมอนะครับเพราะเหลืออีกสามแต้มสามคะแนน ถ้าได้ คู่นี้ตีตื้นขึ้นมานี่ลุ้นกันถึงชิงดำแล้วครับโอ้ยเจอศอกแม่สถานไปเหมือนกันครับ
โอ้โหถึงพังงะเลยครับ นี่พยายามไม่มีอะไรจะเสียเหมือนกันครับนักชกจากมุมน้ำเงินเดินหน้าลุย วางซ้ายโดนซ้ายคืนเอาเลยครับไม่ถอยเหมือนกันครับหานาทีพยายามจะขึ้นบนโดนบิดเหลี่ยมมา
อ่า พยายามจะใส่ความยาวความใหญ่ครับ ยิ้มพิฆาตทิ้งด้วยหมัดขวาและล็อกในนี่ครับกดแขนไว้กดแขนไว้แล้วโอ้ย
หักเททิ้งไปเลยครับ ยิ้มยิ้มพิฆาตลุกขึ้นมา ขยับไม่ปะทะในด้วยครับ รอดักโอ้โห
โอ้ย
ซ้ายสั้นๆอีกแล้วครับอันตรายครับ
พยายามจะงัดหมัดมาเป็นตัวช่วยครับยิ้มพิฆาต หานาทีนั้นล็อกในเหนียวแน่นแข็งแรงแข็งแกร่งครับดูครับแต่โอ้เจอลูกฉลาดของยิ้มพิฆาตเข้าไปครับ
อ่าปล่อยให้อุ้มเลยครับ ให้
ลูกอย่างนี้นี่แสนชัยครับเก่งเหลือเกินกดแขนคู่ต่อสู้แล้วให้คู่ต่อสู้อุ้มนะครับ
อ่าทำให้คู่ต่อสู้นี่ต้องบอกว่าเสียแรงเปล่าครับ
อ่า ตัวเล็กต้องอาศัยความฉลาดอย่างนี้ครับ
ปะทะไปปะทะมานี่ค่อนข้างเสียเปรียบครับต้องใช้ลูกสยะลูกฉลาดครับ
โอ้โห
โอ้โห รอดักรอสวนด้วยศอกครับกดแขนหานาที อ่าดูครับ โอ้โหค่อนข้างที่จะแต่งตัวช้าเหมือนกันครับหานาที
โอ้โห กว่าทัว จะ นี่ครับกว่าทัวจะสุกงาจะไหมหรือเปล่าครับล็อกในแล้วตี กดลงมาโอ้ยอาศัยความใหญ่ครับ
โอ้โหกด โอ้โหยัดด้วยขวาครับ อ่า หานาทีขยับเดินลุยนี่ครับมีฮุกซ้ายยิ้มพิฆาต ดูกับวงใน ขอปะทะวงในค่อนข้างที่จะเสียเปรียบครับยิ้มพิฆาต
แกไล่แขนดีเหลือเกินครับหานาทีแล้ววางซ้ายล็อกในนี่ครับตีเหน็บไปเรื่อยครับ โอ้ย
ดูครับตีแต่ละลูกแต่ละทีครับ พยายามไล่แขนตี หานาทีอุ้มมาแม่จะพาไปที่เชือกครับ เอาละครับยิ้มพิฆาตขยับบ้าง
เอาละครับ
ทิ่มซ้ายแม่โดนดักด้วยซ้ายครับ
โอ้ย ล็อกในแล้วตี ไล่แขนจับในดีกว่าครับหานาที
เอาดูครับโอ้โหฟัดกันไปก็ฟัดกันมาครับ ยิ้มพิฆาตก็ไม่ยอมเหมือนกัน
เบียดไปเบียดมานี่ดูครับ คออย่าอ่อนนะครับเจอกับมวยเข่าคออ่อนนี่เรียบร้อยเลยครับ
พยายามที่จะทำแต้มให้ขึ้นแท่นครับยิ้มยิ้มพิฆาต หานาทีไม่เดินปักหลัก ดูโอ้โห
อุ้ย
เข่ากับหมัดครับ
จังหวะ จังหวะฮุกซ้ายของยิ้มพิฆาต เฉียวไปนิดเดียวครับ
เอาละครับพยายามจะโชว์เหมือนกันครับจังหวะศอกกลับดีดซ้ายดักเอาไว้นี่ยิ้มพิฆาตมีหมัด พอเข้าในต้องบอกว่าดูครับตีเป็นชุดเลยครับหานาที
ลูกถนัดเลยครับหมดยกที่สองครับ
เรายังอยู่กับ muaythai Battle ศึกค่ายชนค่ายครับนี่จะเป็นคู่แรกของรายการที่ครบยกหรือไม่ครับยังเหลืออีกสามนาทีที่จะตัดสินกันครับ ซึ่งต้องบอกว่าทางด้านมุมน้ำเงินนี่พยายามที่จะ
อะไรก็
เอาแต้มนี้เพื่อขึ้นแท่นครับลอยลำเอาเงิน
อืมใน
สามหมื่น ยัดใส่กระเป๋าไปก่อน
ในขณะที่ทางฝั่งของ รองสมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีก็ไม่ยอมเหมือนกันครับพยายามจะตีตื้นให้ได้เพื่อที่จะลุ้นกันในคู่สุดท้าย
โอ้โหแล้วจังหวะเมื่อสักครู่นี้ฮุกซ้ายแม่ถากไปนิดเดียวครับ เฉือนปลายจมูก เอาละครับสามนาทีต่อจากนี้ครับ ตัดสินแน่นอนครับหากเสมอนี่แบ่งกันไปคนละหนึ่งแต้มนะครับ
อ่า
โอ้โหทีมงานสั่งรวมหมัดครับ จากแกนไทย boxing ครับ วงในค่อนข้างเสียเปรียบ เอาเลยครับนี่ครับตามแผนครับดันออกมาวางหมัดครับ
โอ้โห ออกมานี่เปิดเกมก็ใส่เลยครับมาโอ้ยมีทั้งหมัดทั้งศอกเลยครับยิ้มพิฆาต
เอาเลยครับโอ้โหมีศอก จับในทันทีเลยครับรู้ว่าหมัดอันตรายดันออกมาโอ้โหซ้ายหลุดครับ
อ้าวอย่างนี้มีลุ้นมีเฮครับ
โอ้โห หวืดวาดน่ากลัวอยู่ครับหมัดของทางด้านยิ้มพิฆาต
อ่าแต่อย่าหลุดอย่าหลวมนะครับศอกซ้ายของ หาญนทีนั้นยังอันตรายอยู่ครับ
นี่ครับ แล้วรีบเข้าในจับล็อกทันทีฮะเอาละครับแยกออกมาโดนแข้งซ้าย นี่ครับดีดแข้งซ้ายดักเอาไว้อีกแล้วครับ
อ้าว ต้องลงทุนเลยครับยิ้มพิฆาต
อาศัยความขยันสาวกำปั้นเข้าใส่ครับ หานาทีไม่ถอยเหมือนกันครับจับในทันทีเลยครับนี่ฮะ ไล่แขนกดมาตี เอาละดูครับหลุดมา ตีได้ไหมตีได้ครับนี่ฮะแล้วหักมาทาเชือกเสียบด้วยซ้าย โอ้โหฟัดกันไปก็ฟัดกันมาครับ
วงในนั้นต้องบอกว่าหานาทีนั้นดูเหนือกว่าเห็นได้ชัดเลยครับในขณะที่ยิ้มพิฆาตพยายามจะทิ้งหมัดครับ ฮุกซ้ายแล้วก็ขวาตรงแต่ยังทำอันตราย หานาทีไม่ได้ครับ
แต่วงในครับเป็นทางด้านหาหน้าที่ครับ โอ้โหพาไปไหนไปกันแล้วครับวงในดูครับเสียบ
อ้าว เหมือนกันรู้แล้วครับหานาทีต้องลุยแล้วครับประกบในกดลงมาแล้วนี่ครับกระชากตี
โอ้โหพาอุ้มมาตีหน้าบ้านตัวเองครับ
ไปไหนไปด้วยเลยครับ
จังหวะไล่แขนกดแขนโอ้โหทิ่มขวาดักเอาไว้แต่ถึงตัวครับหานาที
อ้าวกดกด หมุนเหลี่ยมแล้วก็โอ้พยายามจะใช้เหลี่ยมครับ
ขยับเดินลุยต่อครับหานาที ดูครับแข้งซ้ายอย่างอันตรายครับ ทำลายเกมโอ้โห ศอกกลับครับ
พยายามจะหมุนศอกกลับโชว์แล้วครับหานาที
ยังและยังเรียกเลือดไม่ได้ครับ
อ่า
เอาละครับเดินลุยเจอแข้งซ้ายดักเอาไว้ พยายามจะลูดครับวงใน
นอกจากวงในแล้วนะครับจังหวะหลวมเข้ามานี่แกมีแข้งซ้ายรออยู่แล้วครับยิ้มไม่กล้าหลวมนี่เจอซ้ายทันทีครับไม่ว่าจะเป็นแข้งซ้ายหรือว่าเข่าซ้ายครับ
นอกในชัยยาครับตอนนี้หานาทีแต่อยู่ที่ว่าจะสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ต้องได้ดูการชูมือก่อนโอ้โหศอกกลับอีกแล้วครับ เอาละครับยังไม่แน่นอนครับ อ่ายิ้มพิฆาตแกก็เดินลุยต่อ กำปั้นมาโอ้โหโดนดักทีบ
โอ้โห มันอกมั่นใจแล้วครับดูครับดักจังหวะวางซ้าย ยิ้มพิฆาตเบียดเข้าไป โอ้โห เข้าร่องเข่าเลยครับ
โอ้โห ล็อกแน่นเหลือเกินครับ
คิดช้าทำช้าปั๊บนี่เดินเข้าไปนี่เหมือน slow motion ก็ล็อกทันที
เอาครับจังหวะตั้งแขนตีได้ทีหนึ่งครับ ดูครับโอ้โห ครบสามยกครับเป็นคู่แรกที่ครบสามยก โอ้โหต้องบอกว่า
ครบยกเป็นคู่แรกในค่ำคืนวันนี้เดี๋ยวมาดูกัน
มันเร้าใจครับ ดูภาพช้าครับนี่เกี่ยวแล้วทิ่มผากไปนิดเดียวครับหมัดขวาของยิ้มพิฆาต
อ่า โอ้โหถ้า ถ้าโดนเต็มๆกระโดงคางนี่อะไรจะเกิดขึ้นยังไม่รู้เลยครับ
ในช่วงปลายยกครับ ในช่วงต้นยกครับต่อยหมัดต้องทำให้เอาหานาทีนี้ต้องเข้าในครับโอ้โห
โอ้โห
โดนไปบริเวณท่อนแขนครับ
อ่าศอกกลับลูกนี้
ครบยกเป็นคู่แรกในค่ำคืนวันนี้ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ามวยคู่นี้นั้นจะมีรางวัล Battle หรือ Super Battle
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็ม max No prize ปุ๋ยโฟร์แมน
ไม่มี Battle และ Super Battle ครับ
And ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to judge scorecard for the winner is Red Corner.
มุมแดงครับเป็นฝ่ายชนะไป
คุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับ เดี๋ยวกลับมาติดตามกับช่วงหน้านะครับกับ muaythai Battle ศึกค่ายชนค่าย